มา
กูลงหน้าเลยบอก
ปัญหาคืออย่างนี้พี่ปัญหาคือค่าส่งมันแพงมากเลยค่าส่งตั้งลูกละ300กว่าบาทอ่ะ340อ่ะพี่นิบอกว่า340ค่าส่งนะ
ว่าเหรอ
เออค่าส่งมันแพงมัน25 โล
ไม่คือเราไปแก้ขัดก่อนแล้วก็
อืม
ภาคเหนือไม่มีใครเป็นตัวแทนใช่ไหม
เดี๋
ภาคเหนือเนี่ย
ยวผมกำลังลงถามใน YouTube อยู่ว่าใครขายไอ้ยิปซัมแล้วก็ถ้าขายให้ติดต่อพี่กบมาหน่อยเพราะพี่กบจะได้แจ้งลูกค้าคือเขาจะได้ประโยชน์มากๆเลยเขาอยู่แต่เขาไม่มีสื่อไงแล้วผมจะลงสื่อให้ว่าเออที่แพร่มีร้านนี้นะขายเออที่อุดรร้าน
นะ นะ
ไม่เชียงใหม่ได้ลำปางได้ผมไม่เอาได้หมดอ่ะ
นั้นขาย เออเออใช่ใช่ใช่แต่ยังไม่มีใครแจ้งผมมา
นะครับยิบซ้ำใช่ไหม
ใช่ ยิปซัมอะผมลงใน YouTube อยู่ว่าใครใครร้านไหนขายพวกเกษตรเนี่ย ที่มียิปซัมขายอ่ะให้ติดต่อผมมาด่วนเลยผมจะได้ประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าของผมทั่วประเทศน่ะเขาไปเอาไปซื้อ
มันต่างจากโดโลไมต์เนาะใช่ไหม
โอ้
อ๋อมันต่างกัน
คนละอย่างเลย
มันคนละอย่างเลยครับมันคนละตัวแต่มันจะเป็นเหมือนกันนะมันคนละช่วง
ทำหน้าที่คนละแบบ
มันทำหน้าที่คนละแบบกันครับ
โดโลไมต์เนี่ยผมว่าแพร่ผมน่าจะมีอะไรนะ
อืม
มีบ่อโดโลไมต์อยู่แต่เขา
เออเออเออ
เอาจากแพร่แล้วไปปรับปรุงอะไรแล้วก็ไปขายอย่างเงี้ย
ครับ
ผมว่าแพร่ ก็ผมเดี๋ยวดูเจ๊กับผมก่อนเชื่อว่าบ่อของแพร่เนี่ยมันจะมีโดโลไมต์อยู่
อืม ครับพี่ search ค้นใน Google ในอะไรดูหน่อยครับพี่เผื่
เผื่อมียี่ห้ออื่นนะ
อมียี่ห้ออื่นก็ได้อะเออใกล้ๆอ่ะเพราะว่ามัน
เออครับอีกคำถามหนึ่งน้ำนี่ต้องให้ตลอดไหม
ตอนนี้
ตลอด
เอออย่าให้แห้งนะเพราะตอนนี้มันอากาศมันแรงมากเออแดด
ต้องงั้นผมใส่ทุกวันได้ไหม
ได้
เออเป็นวันเป็นวัน
วันเป็นวันใช่ไหมโอ้วันเป็นวันได้วันเป็นวันได้อืม
วันวันจะดีกว่า
วันนี้วันนะ
ถ้าเยอะ เกินไปเดี๋ยวใบ มาเยอะ
ไหลอีกนะไหลไหล
อืมเดี๋ยวใบไหล
ไม่ตื่นเต้นมากแต่ติดไม่ติดผมไม่ซีเรียสนะแต่ผมก็อยากให้เขากระตุ้นเตรียมตัวเขาหน่อยว่าปี
ให้ใช้ตัวอาหารพืชจุลธาตุ
หน้า
พี่สุพัฒน์ใช้อาหารพืชกี่ครั้งแล้วอะครับ
ติดแน่นอน
แต่ครั้งเดียว
อ๋อครั้งเดียวเหรอแล้วอาการเป็นยังไง
พี่ ฉีดต่อเนื่องเลย
อาการเป็นยังไงตอนนี้
เออ ไอ้ตอนที่ติดอ่ะมันสลัดไปอ่ะมันแตกใบใหม่อ่อนขึ้นมา
อ๋อครับครับของพี่อายุกี่ปีนะ
3 ปี
อ๋อของ
10 เดือนกับ 23 วันวันนี้
โอ้จะ 4 ปีแล้ว
โอ้โห
ออกดอก
วันเวลาชัดเจนแล้วของแพร่เนาะของพี่อยู่ที่แพร่นะ
อยู่แพร่ฮะใกล้ๆแผ่แพร่ผีอ่ะ
พี่
อ๋อ
พี่บอกให้ฉีดต่อเนื่องแล้วกัน
ใกล้เลยพยายามแพร่
พี่
ไม่มีปัญหา
ฉีดต่อเนื่องเลยครับพี่ฉีดต่อเนื่องเลยนะทางใบอ่ะทางใบต่อ
นะ ติดลูกดีนะ
อ๋อต้องฉีดต่อเนื่องใช่ไหมไอ้ตัวที่ให้
เนื่อง ใช่
ฉีดดอกด้วย
ผมนะ
ใช่
นะ
ฉีดต่อใช่ไหม
ใช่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 ครับพี่ได้ทั้งใบทั้งดอกทั้งต้นเลยครับพี่
อ๋อเดี๋ยว
เจอความต่างแล้วติดลูกแน่นอน
วันนี้จะกลับไปใส่ละ
อืม เออพี่อย่าหยุดนะอย่า
นะ
ฉีดนะติดแน่นอนติดแน่นอนนะ
ครับฉีดต่อเนื่อง
ไม่คือเราก็ไม่รู้ คือแหมเด็กอะไรนะเด็กใหม่อ่ะบ้านนอกอ่ะ
อืมอืม
ทำไม่เป็นเดี๋ยวถ้าทำเป็นผมไม่กลัวละ
อืม พี่อ่ะเป็นศูนย์รวมของเกษตรกรคือเขาเรียกว่าต่อไปนะพี่จะเป็นจุดเลยนั่นน่ะเพราะว่าเป็นต้นแบบเกษตรกร
เฮ้ย ตอนนี้ วันก่อนลงคลิปไอ้พวกปรากฏน่านจะมาขอดูอีกแล้ว
โอ้
เออ
<laughs>
น่านเมื่อวานมีตำรวจมาขอดู
โอ
เฮ้ยเราบอกว่าเราดีใจอะไรแบบว่าอะไรนะเพิ่งโยนออกโยนโฉมนะ
อืม
เออไอ้คุณกบมีไลน์ผมหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อในไลน์ในอาหารพืชนะพี่ผมทักได้ในอาหารพืชอย่างเดียวครับตอนนี้อะเพราะมันเยอะผมรับไลน์ส่วนตัวมากไม่ได้
ไม่ผม บอกว่าผมดีใจแล้วก็ติดลูกอ่ะ เพราะผมดีใจผมเห็นดอกนะผมก็จะไปทีละ
อ๋อ อ๋อ
step แรกคือดูแลต้นบำรุงต้นใช่ไหม
ครับ
step ที่สองผมดูดอกโอเคแล้วดอกตอนนี้ผมจะศึกษาแล้วว่าผมจะให้คุณติดยังไงและดูแลเขายังไง
อืม นั่นแหละเอ
ใช้แค่นี้พอ
ก็พยายาม
าแนวทางที
<laughs> นะแค่นี้พอไม่ต้องเกิน
่ โรดแนะนำไว้ในคลิปอะพี่เอาไปปรับใช้ได้เลยครับพี่
ไม่ ผมเห็นแล้วเข้าตากรรมการเลยแหละ
อืม
คือเขาทำจริง
ใช่
คือคนจริงเนี่ยไม่ต้องอธิบายอื่นเขาจะอธิบายแบบไม่ต้องมีสคริปต์มาอ่านอ่ะเขาทำอย่างเงี้ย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 แล้วก็คุณก็ต้องเก็บไว้เหมือนผมคุยผมว่าเฮ้ยท่านตัดแต่งกิ่งนี่ว่า
อืม อืม โอ้
เรานี่ยังกิ่งทึบไปผมก็จะพยายาม <laughs> ผมไม่ได้มองอื่นนะผมมองเขาแต่งกิ่งเนี่ยผมจะถาม่ว่ายอดเขาตัดไหมคิดในใจเนี่ย
เออ ใช อืม
ยอดข้างบนนะครับสูงความสูงของผมเนี่ยต้นสูง
โอ้
ใน3 ปีกว่าเนี่ยสูงสุดประมาณ7 เมตรนะ
อ๋อ
7 เมตรมีอยู่อ่ะ
ครับครับครับพี่สูงหน่อยก็ได้นะพี่ให้มันโป่งหน่อยให้มันยืดอะคนโป่งอะหุ่นโป่งมันดีอยู่แล้วครับอย่าเตี้ยเตี้ย
ก็นะ ยืดโป่งแต่ผมนี่ก็กลัวลมไปข้างหน้าอีกคุณกบ
เออ ครับ
ถ้าสูงมากผมก็กลัวลมอีกแต่ว่า
อ๋อ
ต้องโป่งอีกนะ
เออ
เห็นไหม
แต่อย่าเตี้ยมากนะพี่เตี้ยมากก็ไม่
ไม่มันข้างหน้า
work อ่ะมันก็ตามสมเหตุสมผลมันน่ะแหละอืม
นั่นแหละอยากจะ
โอ้โหใครโทรเข้ามา
พูดกับใจมันต้องส่งเหตุผลแล้วก็ดูพื้นที่ด้วยดูลักษณะของต้นกิ่งด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่มันจะได้รับลมไงครับมันจะโป่งมันจะโป่งมากเลยมันจะรับลมรับแดดได้แต่ถ้าเตี้ย
ครับ เดี๋ยวผมกลับไปผมก็มีเวลาพยายามแต่งให้มากที่สุดอะ
ครับครับครับ
เอาเหลืองไปโป่งอะ
ครับครับแต่ถ้าเตี้ยเกินไปอ่ะพี่มันไม่โป่งนะเตี้ยนะมันจะไม่โป่งอืมมันได้รับแต่ข้างบนอย่างเดียว อืม
นั่นแหละก็มีข้อเสียอีกทันทีทีแรกคิดว่าสัก4
อืม
เมตร4 เมตร 50จะตัดนะคิดในใจนะ
อ่าใช่ใช่
ก็ยังลังเลอ่ะ
ครับผมดูของเฮโร่นะผมว่ามันพอดีฮะไม่เตี้ยไม่สูงเกินไป
ถ้าตัดยอดไหมน่ะ
ตัดตัดตัดครับตัดครับพี่
ตัดใช่ไหม
ใช่ครับปีนี้ก็ต้องตัดอีกก็อยู่แค่นี้แหละคือ ประมาณนี้แหละครับพี่
เดี๋ยวนะถ้า2 ฟุตรอบประมาณ
โอ้โหใครโทรเข้ามาอีก
ไม่น่า
<laughs> พี่ผมคนโทรเข้ามาเนี่ยแค่นี้เนาะพี่พัฒนะพี่สุพัฒน์
5 เมตร ครับผมครับผมครับครับ
ครับครับพี่ โอเคครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากนะครับรบกวนแค่นี้นะครับ ครับผมครับ